วันนี้อยากจะขอเล่า ประสบการณ์เกี่ยวกับ การทำสมาธิกรรมฐาน และ เรื่องพุทธมนตรา ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคน ไม่เข้าใจและ ไม่ศรัทธา แต่ท่านใดที่ มีความเชื่อถือศรัทธา ก็รับฟังไว้ท่านที่ไม่ ศรัทธาก็เลื่อนผ่านไปนะครับ คือผมได้เรียน สมาธิกรรมฐาน แล้ววันหนึ่งก็มีครูบาอาจารย์ มาสอนนะครับชื่อปู่น้อยกันแล้วกันไม่มีใครรู้จักชื่อจริงท่านนะ ปู่น้อยก็มาถามว่ามาสอนว่า เอาท่องคาถาสักบทสิ ผมก็เลยท่องคาถาที่ท่านสอนให้ว่า อนันจักวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆัง มหาปุญญังมหาลาภังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมีสัพพบารมี มหาบารมีพระวันตุเม ซึ่งผมก็เขียนบทย่อลงในหน้าเฟซแล้วแต่ถ้าท่านใด อยากจะท่องที่ผม บอกไปเมื่อกี้นี้ก็ เชิญได้ ทำไมถึงเอามาบอก เมื่อวานซืนนี้เองผมนั่งกรรมฐาน ปรากฏภาพนิมิตมีผู้ชาย ถือถังขยะ มาสาดอยู่บริเวณ ใกล้ๆที่ผมนั่งกรรมฐาน ท่านใดที่เคยมาอาสมผมก็คงจะ เห็นนะครับว่าสภาพเป็นยังไง สาดอยู่สองถัง ผมก็เอ๊ะ มีใครทำอะไรเราหรือไม่ก็ไม่ได้คิดอะไร พอดีผมกำลังท่องคาถาบทนี้แหละ อนันจักวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมีสัพพบารมีมหาบารมีพระวันตุเม ท่องอยู่พอดี สักครู่หนึ่ง ก็มีเสียงใน ลึกๆนะ ตวาดออกมา ตวาดว่า มึงจงออกไป คือไม่ได้ไม่ได้ตวาดผมนะตวาดไอ้ภาพนิมิตที่เห็นนะ ผมก็เลยเชื่อว่าเพราะอานุภาพของพระคาถานี่แหละ ท่านขจัด ในสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็คงจะ ดำเนินการเสริมบารมีให้เรา เพราะฉะนั้นคาถานี้ไม่ปิดบังนะครับใครสนใจก็เอาไปท่องนะครับแต่ถ้าใครสนใจอยากจะศึกษาให้ละเอียดก็ ค่อยติดต่อมา ในอินบ็อกซ์ก็แล้วกันนะครับขอให้มีความเจริญ สุขกายสุขใจ เจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม ชีวิตครอบครัวราบรื่นเป็นสุขตลอดไปนะครับ